วัสดุอุปกรณ์การตอนกิ่งไผ่มีอะไรบ้าง ของผมก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ อัดขุยมะพร้าวแน่นแค่พอประมาณนะครับ แล้วก็จะมีเลื่อย ซึ่งจะเป็นเลื่อยฟันถี่ ถ้าเลื่อยฟันถี่จะเลื่อยง่าย และจะทำให้เนื้อไม้ไม่ฉีก กรรไกรสำหรับตัดกิ่ง กรรไกรธรรมดาธรรมดาเลยครับ แล้วก็จะมีสายรัด cable tie จะเป็นสายรัด 10 นิ้วครับ ใช้รัดแทนเชือกฟาง ซึ่งจะทำให้แน่นกว่าเชือกฟางทำให้รากออกเร็วกว่าครับ เทคนิคการเลือกกิ่งไผ่ในการตอนให้ออกรากดีที่สุด ผมจะมีกิ่งไผ่2กิ่งเปรียบเทียบให้ดูครับ เปรียบเทียบระหว่าง2กิ่งนะครับ กิ่งที่1กับกิ่งที่2กิ่งที่1ความยาว3ข้อตาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแกะกาบให้ดูนะครับ เนี่ยประมาณ3ข้อตาแบบนี้ และข้อตาสุดท้ายแห้ง กิ่งนี้สามารถใช้ได้และตอนได้นะครับ และกิ่งนี้ นับจากข้อนะครับ1 2 3ข้อที่3กาบใบยังไม่แห้ง ซึ่งยังมีสีเขียวอยู่ กิ่งนี้ยังอ่อนเกินไปยังตอนไม่ได้ครับ ตอนการเตรียมกิ่งก่อนการหุ้มขุยมะพร้าวครับ ลักษณะความยาว แขนงข้างไม่เอานะครับ แขนงข้างต้องเลื่อยออกด้วย มาป้องกันการแย่งอาหาร แกะกาบออกให้หมด แค่นี้ก็หุ้มขุยมะพร้าวได้เลย ควรรัดให้แน่น อย่างน้อยก็ใช้2เส้นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ระยะเวลาในการออกรากของตุ้มตอนนะครับ ใช้เวลา 20 วัน ถ้าหากรากแข็งแรงและมีใบกลางออกมาแล้ว เราสามารถนำลงถุงได้เลยครับ